ค่ะก็ขอบคุณอาจารย์สมกัญญานะคะ ก็เดี๋ยวในลำดับถัดไปจะพูดเรื่อง hypokalemia นะคะ ในเวลา 30 นาทีคงไม่สามารถลงรายละเอียดของโรคได้ทั้งหมด แต่ว่าอยากจะเล่าให้น้องๆได้ฟังกันว่าเราจะมีแนวความคิดยังไงดีในการดูแลผู้ป่วย hypokalemia นะคะ กดไม่ไปอะ กดไม่ไป โอเคค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ที่จะพูดถึงนะคะ ก็จะเป็นในแง่ของ โพแทสเซียม homeostasis นะคะ แล้วก็ เรื่องของ hypokalemia ว่ามี clinical manifestation อย่างไรนะคะ mechanism ที่น่าสำคัญที่น่าสนใจมีอะไรบ้าง แล้วก็เราจะ approach ภาวะ hypokalemia ในผู้ป่วยอย่างไรดีนะคะ รวมถึงก็จะพูดถึงเรื่องรายละเอียดในการ treatment ด้วยนะคะ รู้จักโพแทสเซียมกันก่อนนะคะ โพแทสเซียมเนี่ยเป็นสารที่ส่วนใหญ่อยู่ในเซลล์นะคะ 98%เนี่ยอยู่ในเซลล์ แล้วก็อีกแค่ 2%เท่านั้นเองที่อยู่ใน extracellular fluid นะคะ ถ้าเราเจาะเลือดคนไข้มาดูเนี่ยจะพบว่าในคนไข้ซีรั่มเนี่ยโพแทสเซียมจะอยู่ที่ประมาณ 3.5 ถึง 5 MEQ ต่อลิตร ขณะที่ในเซลล์เนี่ยจะมีค่าสูงถึง 150 MEQ ต่อลิตรเลยทีเดียวนะคะ การที่ร่างกายสามารถ maintain ความต่างของโพแทสเซียมระหว่างในเซลล์และนอกเซลล์ไว้ได้เนี่ยด้วยความสามารถของการทำงานของโซเดียมโพแทสเซียม ATPase ปั๊มนะคะซึ่งมีหน้าที่ในการปั๊มตัวโพแทสเซียมเนี่ยเข้าเซลล์อยู่ตลอดเวลา โพแทสเซียมเนี่ยปกติแล้วจะถูกขับออกทางปัสสาวะเนี่ยมากถึง 90%แล้วก็ขับออกทาง GI tract เนี่ย 10%เท่านั้นเองนะคะ ทีนี้ในเซลล์เนี่ยนอกจากจะมีโซเดียมโพแทสเซียม ATPase ปั๊มแล้วเนี่ยก็ยังมี channel อื่น ๆ ที่สำคัญเกี่ยวกับการ regulate โพแทสเซียมด้วยนะคะนี่ก็จะยกตัวอย่างบาง channel ให้รู้จักกันนิดนึงนะคะ นอกเหนือจากโซเดียมโพแทสเซียม ATPase แล้วก็ยังมีโซเดียมโปรตอน exchanger ที่เอาโซเดียมเข้าเซลล์แล้วก็ปั๊มโปรตอนออกไปนะคะ รวมถึงมี transporter ที่นำโปรตอนแล้วก็ organic anion เข้าเซลล์ด้วย ทีนี้ปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้มีผลต่อโพแทสเซียมในการเคลื่อนที่เข้าออกเซลล์นะคะ อันดับที่ 1 ก็คือพวกไทรอยด์นะคะ การที่มีไทรอยด์สูงขึ้นมี beta adrenergic agonist เยอะขึ้น เช่นการได้bronchodilator จะกระตุ้นโซเดียมโพแทสเซียม ATPase นะคะทำให้โพแทสเซียมเนี่ยเคลื่อนเข้าเซลล์ ขณะที่ผู้ป่วยที่ได้อินซูลินเนี่ยจะมีการกระตุ้นโซเดียมโปรตอน exchanger ทำให้โซเดียมวิ่งเข้าเซลล์มากขึ้นนะคะ โซเดียมที่วิ่งเข้าเซลล์มากขึ้นก็จะไปกระตุ้นการทำงานของโซเดียมโพแทสเซียม ATPase ตามมานั่นเองนะคะ โดยสรุปคือไทรอยด์ที่เยอะ beta agonist รวมถึงการให้อินซูลินก็จะทำให้คนไข้เนี่ยมีซีรัมโพแทสเซียมที่ลดลงเพราะว่า K shift เข้าเซลล์นะคะ นอกจากนั้นในผู้ป่วยที่มีภาวะ metabolic acidosis ที่มีโปรตอนอยู่เยอะข้างนอกเซลล์นะคะ โดยเฉพาะเกิดจาก inorganic metabolic acidosis เช่นกรดไฮโดรคลอริกนะคะ การมีโปรตอนก็จะบล็อกการทำงานของโซเดียมโปรตอน exchanger นะคะทำให้ในที่สุดแล้วเนี่ยก็จะไปยับยั้งการทำงานของโซเดียมโพแทสเซียม ATPase ทำให้ K เข้าเซลล์ได้ยากขึ้น งั้นในภาวะ metabolic acidosis คนไข้ก็จะมีซีรัม K ที่สูงขึ้นตามมานะคะ ขณะที่สิ่งนี้จะไม่ค่อยเกิดขึ้นกับคนไข้ที่เป็น organic metabolic acidosis เพราะว่ามันมี channel อีก channel หนึ่งที่พาโปรตอน แล้วก็พา anion ที่เป็น organic acid เนี่ยเข้าเซลล์ได้นะคะ ก็จะมีโปรตอนที่สามารถขับออกได้อยู่ แล้วก็ไม่รบกวนการทำงานของโซเดียมโพแทสเซียม ATPase งั้นโดยสรุปว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้โซเดียมเข้าโพแทสเซียมเข้าเซลล์มากขึ้น แล้วก็โพแทสเซียม อยู่ข้างนอกเซลล์มากขึ้น ก็ดังที่แสดงในตารางให้เห็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่เราคิดถึงใน process ที่เรากลัวว่าจะมีโพแทสเซียม shift เข้าหรือ shift ออกเซลล์หรือเปล่านะคะ ทีนี้ดูในไตบ้างนะคะ ในไต regulate โพแทสเซียมยังไงนะคะ ปกติแล้วหลังจากที่โพแทสเซียมถูกกรองเข้าใน proximal tubule เนี่ย2ใน 3 จะถูกเก็บคืนไปนะคะ แล้วก็ถูกเก็บระหว่างทางเช่นที่ thick ascending limb รวมถึง distal convoluted tubule นะคะ ขณะที่ส่วนที่ร่างกาย regulate โพแทสเซียมเนี่ยหลักๆจะอยู่ที่ cortical collecting duct นะคะ ไตจะเลือกว่าเราจะ secrete โพแทสเซียมเยอะหรือน้อยขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นร่างกายเนี่ยมีระดับโพแทสเซียมอย่างไร ถ้าตอนนั้นโพแทสเซียมในร่างกายสูงไตก็จะพยายามขับโพแทสเซียมออกมากนะคะ ขณะที่ถ้าเกิดว่าตอนนั้นเนี่ยร่างกายมีระดับโพแทสเซียมที่ต่ำไตก็จะขับโพแทสเซียมออกน้อยนั่นเอง วันนี้อยากให้รู้จักเซลล์2เซลล์นี้เท่านั้นเองนะคะ อยากให้น้องๆทำความรู้จักแล้วก็อาจจะจำได้นิดนึงก็จะทำให้เราเข้าใจเรื่องนี้ได้เยอะขึ้นมากนะคะ อันดับที่ 1 คือ principal cell นะคะ principal cell เนี่ยจะมีความสำคัญในการ regulate โพแทสเซียมอย่างมากนะคะ เวลาวาด channel นึกอะไรไม่ออกก็ที่ basolateral ก็วาดเป็นโซเดียมโพแทสเซียม ATPase นะคะเพิ่มเติม 2 channel คือมี ENaC คือ epithelium sodium channel อยู่ตรง tubular lumen นะคะ แล้วก็มีอันนึง ROMK เป็น channel ที่ขับ K ออกอยู่ตรง tubular lumen เช่นกันนะคะ เดี๋ยวการทำงานยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง อีกเซลล์หนึ่งคือเป็น alpha intercalated cell คือเซลล์ด้านล่างนะคะ alpha ก็คือมาจาก A A คือ acid นะคะ acid ก็คือขับกรด เพราะฉะนั้นถ้าคิดอะไรไม่ออกก็วาด channel ที่ขับกรดออกใน tubular lumen นะคะ เช่น proton ATPase หรือว่า proton K exchanger นะคะ ทีนี้พอเริ่มการทำงานเนี่ยร่างกายก็จะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่า aldosterone นะคะ aldosterone จะมากระตุ้นการทำงานของโซเดียมโพแทสเซียม ATPase ทำให้โซเดียมในเซลล์เนี่ยลดต่ำลงทำให้โซเดียมที่วิ่งมาถึง distal part เนี่ยใน tubular lumen เนี่ยสามารถวิ่งผ่านเข้ามาได้ทาง epithelium sodium channel หรือว่า ENaC นะคะพอถึงตรงนี้ปุ๊บโซเดียมในเซลล์ก็จะเยอะขึ้นนะคะประจุบวกในเซลล์เยอะขึ้น ขณะที่โพแทสเซียมในเซลล์ก็เยอะขึ้นรออยู่แล้วตั้งแต่โซเดียมโพแทสเซียม ATPase ทำงาน หลังจากนั้น K ก็จะถูกขับออกผ่านทาง ROMK เพื่อออกไปใน tubular lumen นั่นเองนะคะ หลังจากที่ K ถูกขับออกไปส่วนหนึ่งก็จะวนมาสู่ที่ alpha intercalated cell แล้วก็แลกกับโปรตอนนะคะเป็น K กับโปรตอน exchanger เราจะเห็นว่าหลังจากเซลล์2เซลล์นี้ทำงานจนครบเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายก็คือร่างกายจะขับ K ออกทางปัสสาวะ ขับกรดออกทางปัสสาวะ แล้วก็เก็บโซเดียมเข้าไปในเลือดนั่นเองนะคะงั้นปัจจัยนอกจาก aldosterone จะกระตุ้นโซเดียมโพแทสเซียม ATPase แล้วยังกระตุ้นไปถึง ROMK แล้วก็ ENaC ด้วยนะคะงั้นเสร็จปุ๊บ นอกจากการมี aldosterone ร่างกายยังต้องมี distal sodium flow ที่มากพอด้วยนะคะ ปัจจัยอื่นๆ ก็คืออาจจะต้องมี anion มารอรับ ถ้าร่างกายมี anion ที่เป็นประจุลบมารอรับเนี่ยก็จะขับ K ออกได้มากขึ้นนะคะงั้นปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ K เนี่ย regulate การขับ K secretion นะคะ เราจะขับ K ได้ต้องมี aldosterone ที่มากพอนะคะ ต้องมี distal sodium delivery วิ่งมาถึงมากพอนะคะ อาจจะมี non resorbable anion เนี่ยทำให้ขับ K มากขึ้นนะคะภาวะ hypomagnesemia ก็จะทำให้คนไข้มี renal K loss เพิ่มขึ้น เพราะว่าแมกนีเซียมเนี่ยเป็น cofactor ที่สำคัญของ channel ROMK พอแมกนีเซียมหายไปเนี่ย channel ROMK ก็เหมือนมีรูที่ทำให้ K พร้อมจะวิ่งออกมาอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้เราพูดถึง hypokalemia บ้าง definition เนี่ยคือเมื่อไหร่ซีรั่ม K น้อยกว่า 3.5 มิลลิโมล perลิตรเราก็เรียกว่าคนไข้มีภาวะ hypokalemia นะคะ มีผลยังไงกับร่างกายบ้างนะคะ ส่วนที่สำคัญที่สุดเลยคือ cardiovascular system เกิดอะไรขึ้นกับ cardiac cell เมื่อร่างกายมี hypokalemia นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าจะมีการเพิ่มขึ้นของ excitability แล้วก็ automaticity ในรูปขวาบนจะเห็นว่าการเกิด action potential ของ pacemaker cell เนี่ยในภาวะ hypokalemia เนี่ยจะมี baseline ของ resting membrane potential ที่สูงขึ้นถูกกระตุ้นได้ง่ายขึ้นนะคะงั้นพอเราดูใน EKG ก็จะมีความผิดปกติที่เราคุ้นเคยกันก็คือตั้งแต่ T wave เริ่ม flat ลง มี inversion ของ T wave มีการเพิ่มขึ้นของ U wave ขึ้นมานะคะ อาจจะมี ST depression มี premature ของทั้ง atrial แล้วก็ ventricular รวมถึงการเกิด VT แล้วก็ VF ในที่สุดนั่นเองนะคะ ขณะที่ musculoskeletal เกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ เราจะพบว่าใน musculoskeletal cell เนี่ยกลับกัน ก็คือว่าในรูปขวาตรงขวาสุดที่ภาวะคนไข้มี hypokalemia เนี่ยเราพบว่า resting membrane potential จะ more negative หมายความว่ามีภาวะ hyperpolarization ทำให้กระตุ้นให้ถึง action potential ได้ยากขึ้นทำให้ muscle เนี่ยเกิดเรื่องของ paralysis เกิด muscle weakness นะคะ นอกจากนั้นในภาวะปกติแล้วเนี่ยเวลาเรา exercise เนี่ยจะมีการ shift K ออกมาข้างนอกเซลล์เพื่อทำให้เกิด vasodilate เพื่อให้เลือดเนี่ยมาเลี้ยงกล้ามเนื้อได้อย่างเพียงพอ ในคนไข้ที่มี hypokalemia ตอนที่ exercise เนี่ยจะไม่มี K shift ออกมาทำให้เลือดเนี่ยไม่สามารถมาเลี้ยงกล้ามเนื้อได้เพียงพอคนไข้ก็เกิดภาวะ rhabdomyolysis ตามมาได้นะคะ สุดท้ายนี่คือเกิดอะไรขึ้นกับไตเองบ้างในภาวะที่มี hypokalemia อย่างเรื้อรังนะคะ อันดับที่ 1 ก็คือจะมีภาวะของ reduced medullary blood flow อย่างยาวนานเนี่ยทำให้ไตเนี่ยเกิดเรื่องของ tubulointerstitial fibrosis เกิดเป็น hypokalemic nephropathy ได้นะคะ อันที่2เนี่ยจะเพิ่มเรื่องของ ammoniogenesis ที่ proximal tubule นะคะ ammoniogenesis คืออะไรนะคะ ปกติ proximal tubule เนี่ยจะทำการสร้างแอมโมเนียขึ้นมานะคะ สร้างเพื่อขับกรดออกในรูปของแอมโมเนียมคลอไรด์เนื่องจากว่าไตเนี่ยขับกรดในรูปแอมโมเนียมคลอไรด์มากที่สุดเลยนะคะโดยปกติการสร้างเนี่ยจะสร้างจากกลูตามีนเปลี่ยนเป็นกลูตาเมตจนถึง alpha ketoglutarate ระหว่างทางจะได้แอมโมเนียกับไบคาร์บอเนตเข้ามานะคะแอมโมเนียก็จะไปรวมกับโปรตอนขับในรูปของแอมโมเนียมนะคะจับกับคลอไรด์เป็นแอมโมเนียมคลอไรด์ภาวะการกระตุ้นการสร้าง ammoniogenesis จะถูกกระตุ้นจาก 2 ภาวะ คือภาวะที่ร่างกายเป็นกรด คือมี metabolic acidosis หรือภาวะที่มี chronic hypokalemia พอสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันพอคนไข้มีเรื่องของ chronic hypokalemia สร้างแอมโมเนียเยอะขึ้น ขับกรดเยอะขึ้น จะนำมาสู่ภาวะ metabolic alkalosis ซึ่งเป็นผลของ hypo K ได้นะคะ อันที่ 2 เป็นเหตุที่ว่าทำไมคนไข้ cirrhosis หรือว่าคนไข้ liver disease เนี่ยจะมี hepatic encephalopathy ได้ในภาวะที่มีภาวะ hypokalemia อยู่นะคะ เพราะว่ากระตุ้นการสร้างแอมโมเนียมากขึ้นนั่นเอง สุดท้าย hypo K ยังนำไปสู่การเกิด nephrogenic DI ในระยะยาวได้ด้วยนะคะ ทีนี้พอเราเจอคนไข้ hypokalemia เราคิดยังไงดีนะคะ อันนี้หลักการการหา etiology ก็ง่ายมากเลย ในเลือดต่ำเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ ก็เกิดจากการแค่ว่า intake น้อยหรือเปล่านะคะ K shift ไหม หรือว่าจริงๆ K loss ไปหรือเปล่านะเราก็คิดกันแค่นี้เองนะคะ ระวังอย่างหนึ่งคืออาจจะมีภาวะที่เราเรียกว่า pseudo hypo K คือไม่ได้ต่ำจริงๆนะคะ หมายความว่าในเลือดเนี่ยไม่ต่ำแต่ว่าตอนที่เจาะออกจากตัวไปแล้ว K มันค่อยไปหายไปอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็อาจจะเกิดจากการที่ร่างกายในระดับในเลือดเราเนี่ยมีเซลล์ปริมาณมาก พอเราเจาะออกไปตั้งทิ้งไว้ K ก็ shift เข้าไปในเซลล์นั้นนะคะ ก็จะเกิดในภาวะที่มีwhite blood cell มากกว่า 100,000นะคะ ทีนี้อันนี้ก็เป็นสาเหตุอื่น ๆ ที่เราอาจจะคิดถึงว่าถ้าเกิดคนไข้จะมี K shift เช่นในบางภาวะ เช่นเขาได้รับอินซูลิน มี refeeding มี hyperthyroidism หรือว่ามี genetic disease บางอย่าง เช่น familial hypokalemic periodic paralysis นะคะ ขณะที่กลุ่ม K loss เราก็คิดง่ายๆ แค่ว่ามัน loss ทางไหนนะคะ เป็น renal loss หรือว่า non renal loss แค่นี้เอง อันนี้เป็น etiology รวมๆของ hypokalemia คำถามคือเราจะรู้ได้ไงว่าเขาเป็นแบบไหนใช่ไหมคะ อันนี้ก็เดี๋ยวลอง ไล่ครูคร่าวๆให้ฟังนะคะ เมื่อไหร่เราจะคิดถึงว่าคนไข้คนนี้เป็น pseudo hypo K นะคะ เราจะคิดถึงในคนไข้ที่ K ต่ำมากเลย แต่ไม่มีsymptom เลยนะคะ เขาเป็น asymptomatic เจาะเลือดมา K 1.5 แต่ไม่มีsymptom EKG ไม่ change เลยนะคะ T wave ไม่ change U wave ไม่มี ร่วมกับ underlying ที่ชวนให้สงสัย เช่น white blood cell มากกว่าแสน อันนี้เราก็ต้องระวังว่า K ที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่ของจริงนะคะ การที่เราใจร้อนแก้ไปเนี่ยอาจจะเกิดผลเสียกับคนไข้มากกว่า ในแง่ของ low intake เนี่ยที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือว่า low intake อย่างเดียวมักไม่ใช่เหตุของ hypokalemia นะคะ ในคนไข้ที่กิน K ต่ำมานานๆเนี่ยร่างกายก็จะปรับตัวเสีย K น้อยลงทั้งทาง GI tract แล้วก็ทาง renal งั้น chronic hypokalemia จาก low intake อย่างเดียวเนี่ยเกิดขึ้นได้ยากมาก แต่อาจจะเป็นสาเหตุร่วมได้ เช่นคนไข้กิน K ต่ำมาน้อยๆ มานานๆ ร่วมกับจังหวะนั้นมี diarrhea ขึ้นมา ก็จะมี hypo K ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้เมื่อไหร่เราจะคิดถึงคนว่าคนไข้เป็น K shift บ้างนะคะ การ shift เนี่ยก็คือเกิดการที่ K จากนอกเซลล์ shift เข้าเซลล์อย่างรวดเร็วนะคะ งั้น symptom ที่คนไข้มา present ต้องมาทันทีนะ จะไม่ค่อยๆ shift มา 5 วัน ค่อยๆ week มาเรื่อยๆ แล้วเราบอกว่าเป็น K shift นะ เรา shift ได้ทันทีเลยเป็นหลักนาที งั้น onset ต้องมาเร็วนะ ถ้าเราซักได้ว่ามีประวัติ spontaneous recovery เช่น เคยมีอ่อนแรงไม่ต้องทำอะไรนอนพักที่บ้านอยู่ๆหายเอง อันนี้ชวนให้เราคิดมากเลยว่า process อาจจะเป็น K shift ได้นะคะ เจาะเลือดมาเป็น normal acid base อันนี้ก็ชวนให้เราคิดว่าเอ๊ะจะเป็น K shift หรือเปล่านะ เพราะว่า process ที่เป็น loss เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังส่วนมากเนี่ยต้องมี acid base disturbance นะคะ มีประวัติร่วมให้เราสงสัยว่าน่าจะมีโรคบางอย่าง เช่นมี family history นะ shift มาทั้งมี weakness ทั้งบ้านเลยอันนี้เราก็ชวนสงสัยนะคะ หรือว่าคนไข้ตอนนั้นมีภาวะ hyperthyroidism อันนี้เราก็ชวนให้คิดว่าเอ๊ะเขามี K shift หรือเปล่านะ ในแง่ของ K loss มีอะไรบ้างนะ คนไข้ที่เป็น hypo K และ K loss เนี่ยอาจจะมีอาการทั้ง acute หรือ chronic ก็ได้นะคะ อาจจะมีอาการปุบปับเหมือน K shift ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคนไข้คนนั้นเป็น chronic hypokalemia เนี่ย process เขาต้องเป็น loss แน่นอน เช่น วันนี้เจอ hypo K ย้อนไป 3 เดือนก็ hypo K ย้อนไปปีหนึ่งก็ hypo K อันนี้ต้องเป็น process loss แน่ๆเลย เขาคงไม่ shift ทุก 3 เดือนให้เราเห็นพอดีถูกไหมคะ นอกจากนั้นถ้าเกิดเราซักประวัติได้ว่าเขาเป็น progressive symptom เช่น วันนี้ลุกขึ้นมาได้ อีกวันหนึ่งเริ่มขึ้นบันไดไม่ไหว อีก 3 วันอ่อนแรงลุกขึ้นไม่ไหวเลย อันนี้ก็ให้ชวนสงสัยว่าน่าจะเป็น loss แน่ๆเลย เพราะว่ามันค่อยๆ K ลดลงไปเรื่อยๆเนาะ เจาะเลือดมาเจอว่ามี acidosis หรือ alkalosis นี่ก็ชวนให้คิดว่าน่าจะเป็น loss แน่เลย เดี๋ยวเราเล่า process ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ สุดท้ายมีประวัติให้เราชวนสงสัย เช่นอาเจียนมาเยอะมากช่วงนี้ปรับ diuretic หรือว่ามีภาวะ high blood pressure ในคนอายุน้อยก็ชวนให้คิดว่า hypokalemia เนี่ยน่าจะเป็น loss จากสาเหตุบางอย่างนั่นเองนะคะ อันนี้ก็สรุปให้เห็นอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นตัวอย่างโรคเดี๋ยวเราค่อยๆไล่เรียงกันไปนะคะ ทีนี้นอกจากพอเราคิดอย่างนี้แล้วตาม clinical ตาม lab เบื้องต้นแล้วเราอยากรู้จริงๆ เราก็ต้องส่ง lab investigation นะคะเพื่อ confirm ว่าตอนนั้นไตทำยังไงกับภาวะ hypokalemia อยู่นั่นเองนะคะ งั้นเราจะ evaluation เมื่อไหร่นะคะ เราจะดูว่าตอนนั้นไตทำยังไง เมื่อตอนนั้นคนไข้ต้องอยู่ในภาวะ hypokalemia อยู่เนาะ ถ้าเกิดคนไข้ตอนนั้นเนี่ย K ในเลือดต่ำอยู่ แล้วเราส่งตรวจเพิ่มเติมแล้วเราพบว่าไตไม่สามารถเก็บ K ณตอนนั้นได้เลยเนี่ยแปลว่า process ที่เกิด hypokalemia เนี่ยน่าจะมาจาก renal K loss นั่นเองนะคะ อันนี้ก็รวบรวมแลบมาให้ดูนะ standard ก็คงจะเป็น 24 ชั่วโมง urine ว่าเก็บละเกิน 20 MEQ per day นะคะ แต่ในชีวิตจริงเราคงเก็บ 24 ชั่วโมงในคนไข้ที่มา present ด้วย symptomatic hypo K ได้ลำบาก ก็จะมีการ investigation lab อื่นๆ โดยการดู spot urine รวมถึงดู TTKG ที่เราเรียนมาตั้งแต่เด็กนะคะ อย่างไรก็ตามทั้งสอง test นี้มี limitation อยู่นะ ในวันนี้คงไม่มีเวลาที่จะเล่า limitation ทั้งหมดของ test ให้ฟังนะคะ ถ้าใครสนใจลองอ่านในหนังสือได้หรือว่าลองดูในเพจ Nephro ที่เพิ่งเปิดไม่นานนี้นะคะ มีการพูดถึง TTKG ได้น่าสนใจ แล้วก็รูปก็สวยด้วยนะคะ ลองดูได้เนาะ สุดท้ายเราก็แนะนำให้รู้จักตัวหนึ่งที่ยังไม่เป็นที่รู้จักมากนะ คือการใช้urine K ต่อ urine creatinine นะคะเมื่อไหร่เกิน cut off ดังที่แสดงนะ บ่งชี้ว่าณจุดที่มีhypokalemia อยู่ ตอนนั้นคนไข้มี renal K loss นั่นเองนะคะ ทีนี้พอถึงจุดที่ว่าเป็น renal K loss แล้วเราไปยังไงต่อดีนะคะ ก็ลองมาดูว่า เอ๊ะ เราได้ว่าเป็น renal K loss ส่วนมากมักจะตายอยู่ที่ตรงนี้เนาะ แล้วก็นึกไม่ออกแล้วว่าเป็นโรคไหนดี งั้นเราลองไล่ดูว่า renal K loss เกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปคิดว่าเราจะคิดว่าคนไข้คนนั้นเป็นยังไงได้บ้างนะคะ กลับมาที่รูปเดิมเนาะ process ที่ทำให้ renal K loss มีเท่านี้เองนะคะหนึ่งก็คือมี aldosterone มากขึ้นถูกไหม aldosterone จะหลั่งจากไหนก็ได้แต่เยอะขึ้นนะทำให้ principal cell ทำงานเยอะขึ้น แล้วก็ K ก็ loss ไป อันดับที่ 2 ไม่ใช่ aldosterone หรอก แต่ว่า principal cell ทำงานเยอะขึ้นจากสารตัวอื่น หรือว่า channel บางอย่างที่ทำงานมากขึ้นนะคะ อันดับที่ 3 ก็มี distal sodium delivery เยอะขึ้นถูกไหมก็กระตุ้นให้ ENaC ทำงานเยอะขึ้น renal K loss เยอะขึ้น อันดับที่ 4 ก็มี non resorbable anion คือมีประจุลบมารอรับ K มากขึ้น อันดับที่ 5 ก็เป็น tubule มันเก็บไม่ได้เองอะนะเก็บไม่ได้ก็ K ก็รั่วไปตรงไปตรงมา งั้นหลักการมีแค่นี้ ลองดูว่าแต่ละอันเกิดจากโรคอะไรได้บ้างนะคะ ภาวะ hyperaldosteronism เรารู้ว่า aldosterone เนี่ยหลั่งจาก adrenal gland เนาะซึ่งปกติมี 3 ชั้นเนาะเป็น glomerulosa fasciculata reticularis จะมีตัวกระตุ้นที่ต่างกัน แล้วก็นำมาสู่การผลิตฮอร์โมนที่ต่างกันไปนะคะภาวะที่มี primary hyperaldosteronism คือ adrenal gland เกิดทำงานเยอะขึ้น จะเป็น hyperplasia ก็ได้ หรือว่าเป็น adenoma ก็ได้นะคะทำให้ angiotensin แล้วมากระตุ้น glomerulosa เนี่ยผลิต aldosterone เยอะขึ้นอย่างมากนะคะ ก็ตรงไปตรงมาเนาะ aldosterone ก็เยอะขึ้น ทีนี้โรคที่2เนี่ยคือโรคชื่อว่า GRA นะคะ เป็น glucocorticoid remediable aldosteronism โรคนี้คือมีการสร้าง chimeric gene ที่ทำให้ ACTH แทนที่จะกระตุ้นเฉพาะ zona fasciculata และผลิต glucocorticoid เนี่ยดันไปผลิต aldosterone ได้ด้วยนะคะ งั้นในเลือดเขาก็จะมีระดับ aldosterone ที่สูงขึ้นจริง ๆ แต่ว่าไม่ได้ถูกกระตุ้นมาจาก angiotensin 2 เนาะ อาจจะไม่มีเวลาลงรายละเอียดของการเกิดโรคโดยละเอียดนะคะ เดี๋ยวน้องๆสนใจลองไปอ่านต่อกันดูนะคะ ทีนี้ aldosterone ยังหลั่งได้อีกทางหนึ่งด้วยเนาะ เรารู้ว่าปกติเรนนินเนี่ยจะกระตุ้นการสร้าง angiotensin 2 ลงไปถึงการสร้าง aldosterone ใช่ไหมคะ งั้นนอกจาก adrenal gland ผลิตมากขึ้นเองแล้วเนี่ย ถ้าเรนนินในเลือดเยอะด้วยเนี่ย คนไข้ก็จะมี aldosterone สูงขึ้นได้ด้วยถูกไหมคะ งั้นเราลองมาดูว่าอะไรกระตุ้นเรนนินบ้างเนาะ ปกติสิ่งที่กระตุ้นเรนนินก็คือการที่มี arterial pressure drop เนาะ การมีโซเดียมคลอไรด์ load ที่ distal tubule น้อย นั่นคืออะไรก็ตามที่ทำให้ไตรู้สึกว่าร่างกายกำลังขาดเลือดเนาะ ขาดเลือดขาดน้ำไตก็จะหลั่งเรนนินนั่นเอง งั้นสาเหตุของโรคที่ทำให้เกิดการหลั่งเรนนินมากขึ้นก็เช่นการมี renal artery stenosis ใช่ไหมเลือดมาเลี้ยงไตน้อย ไตก็เข้าใจว่าเอ้ยร่างกายขาดเลือดเนาะหลั่งเรนนินดีกว่านะคะ ภาวะที่มี coarctation of aorta แบบเดียวกันเนาะการมี malignant hypertension จะกระตุ้น sympathetic มากๆ ก็จะทำให้เรนนินหลั่งเช่นกัน หรือว่าเป็นอีกโรคหนึ่งเลยคือมี tumor ที่หลั่งเรนนินด้วยตัวเอง งั้นคนไข้ก็มีเรนนินสูงขึ้น กระตุ้น angiotensin มากขึ้น แล้วก็ aldosterone เยอะขึ้น ก็นำไปสู่ภาวะ renal K loss แบบเดียวกันกับเมื่อกี้นะคะ ถ้าไม่ใช่ aldosterone แล้วเป็นอะไรเนาะเอากลับมาดูที่รูปเดิมไม่ใช่ aldosterone แต่ว่า principal cell ทำงานเยอะขึ้นนะได้จากอะไรบ้างนะคะหนึ่งก็เช่น Liddle เนาะ Liddle ก็คือการที่โรคที่มี ENaC ทำงานเยอะขึ้นใช่ไหมพอ ENaC ทำงานเยอะขึ้นก็เก็บโซเดียมเข้าเซลล์เยอะขึ้น principal cell ทำงานเยอะขึ้นก็ขับ K มากขึ้นก็มี renal K loss นะคะ AME เนาะ apparent mineralocorticoid excess นะคะ เรารู้ว่าปกติคอร์ติซอลในเซลล์จะถูกเปลี่ยนให้เป็นคอร์ติโซนเนาะโดยเอนไซม์ที่มีชื่อว่า 11 beta hydroxysteroid dehydrogenase type 2 นะคะ โรคนี้ก็คือการที่เอนไซม์เนี้ยเจ๊งไปเนาะไม่มีเอนไซม์นี้คอร์ติซอลในเซลล์ก็เลยสูงขึ้น จังหวะที่ว่าคอร์ติซอลเนี่ยมีความสามารถในการจับกับ mineralocorticoid receptor ได้ดี แล้วก็ action เหมือน aldosterone เลย งั้นคนไข้โรคนี้จะมี clinical ที่เหมือนกับการมี aldosterone สูงนะคะ คือมี hypo K metabolic alkalosis hypertension แต่ว่าจริงๆเจาะเลือดมา aldosterone เป็นไง ต่ำเลยเนาะโอเค คนไข้ที่กินชะเอมหรือ licorice ก็จะมีการทำงานของเอนไซม์นี้หายไปเช่นกันนะคะ ก็จะเกิดภาวะแบบเดียวกับที่เป็น AME เนาะ นอกจากนั้นคือ Cushing syndrome ก็แบบเดียวกันเลยคือร่างกายสร้างคอร์ติซอลเยอะมากเอนไซม์ยังดีนะ แต่ว่าสร้างคอร์ติซอลเยอะไปเอนไซม์เปลี่ยนไม่ทันคอร์ติซอลก็ excess เกิดผลตามมาแบบเดียวกันเลยนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือโรคที่เป็น congenital adrenal hyperplasia นะคะไม่ลง mechanism แต่ว่าให้รู้ว่าโรคนี้มีความผิดปกติของการสร้างฮอร์โมนที่ adrenal gland เกิดการเพิ่มขึ้นของสารที่อยู่ตรงกลางระหว่างที่ฮอร์โมนเปลี่ยนไป แล้วก็สารบางตัวเนี่ยทำงานได้เหมือน aldosterone แต่ทั้งหมดที่พูดในทุกโรคนี้ไม่มีโรคไหนเลยที่ aldosterone ในเลือดคนไข้จะสูงจริง ๆ แต่ว่าคนไข้จะมีหน้าตาเหมือนคนที่ aldosterone สูงนั่นเองนะคะ mechanism ต่อไปคือการเพิ่มขึ้นของ distal sodium delivery เนาะเรารู้ว่าการที่โซเดียม distal delivery เยอะขึ้นเนี่ยจะทำให้ principal cell ทำงานได้เยอะขึ้นนะคะ งั้นอะไรก็ตามที่บล็อกการเก็บโซเดียมระหว่างทางก่อนถึง cortical collecting duct ก็จะเพิ่ม distal sodium flow นะคะเช่นการได้Lasix การได้thiazide นะ diuretic หรือว่าเป็นโรคกลุ่มที่ให้ clinical แบบนี้คือเช่น Bartter กับ Gitelman นะคะ Bartter หรือ Lasix ก็จะบล็อกโซเดียมโพแทสเซียม to chloride channel นะคะที่ loop of Henle เนาะ Gitelman ก็จะบล็อกโซเดียม chloride channel ใช่ไหมคะทำให้โซเดียมวิ่งมาถึงปลายทางได้มากขึ้น ก็กระตุ้นให้เข้า ENaC ได้เยอะขึ้น แล้วก็ขับ K มากขึ้นนั่นเองนะคะ ถัดไปก็คือมี non resorbable anion นะมี anion วิ่งมาถึงปลายทางเยอะนะคะ เกิดในภาวะอะไรบ้างนะหนึ่งก็คือ vomiting นะ พอเราอ้วกปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเสียกรดใช่ไหมมีการได้alkaline tide gain bicarb เข้าเลือดนะคะ ในเลือดมีalkalosis มี bicarb เยอะ ในปัสสาวะก็มีbicarbonate urea นะ ปัสสาวะก็จะมี bicarb กรองลงมาเช่นกัน bicarb เป็นประจุลบ พอวิ่งมาถึงปลายทางก็จะดึงทำให้ K เนี่ยรั่วออกมาทาง tubular lumen เยอะขึ้น คนไข้ก็เลยเสีย K ทาง renal K loss นะคะ ถ้าใครถามว่า vomiting แล้ว K หายไปไหนนะ ก็ต้องตอบว่าเป็น renal K loss นะคะ จาก bicarbonate urea เนาะ อันดับที่ 2 พออาเจียนปุ๊บ ก็กระตุ้น secondary hyperaldosteronism ใช่ไหมเพราะว่าเราแห้งก็กระตุ้น aldosterone ก็ยิ่งทำให้ renal K loss เพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ ประจุลบอื่นๆ ก็เช่นคีโตนนะในภาวะ DKA เป็นต้นนะคะ ก็จะมี renal K loss ได้ สุดท้ายก็คือ tubular เก็บ K ไม่ได้นะคะ เช่นภาวะ hypomagnesemia นะ เหมือนที่เล่าให้ฟังตอนแรก พอแมกนีเซียมหายไป ROM K ก็เหมือนมีรูอยู่นะ K ก็พร้อมที่จะวิ่งออกมาตลอดเวลา คนไข้ได้amphotericin B พวกนี้มันทำให้cell membrane defect นะคะฆ่าราได้ก็ทำให้tubular cell membrane เราเจ๊งเหมือนกันนะ พวกนี้ก็จะมี K loss มี Mag loss ได้ก็จะเจอยิ่งพอยิ่ง Mag loss ก็ยิ่งมีhypokalemia เข้าไปอีกนะคะ โอเค งั้นกลไกของ renal K loss มีเท่านี้เองนะคะ นี่ก็ใส่โรคให้ดูเนาะ แต่ว่าพอเรารู้อย่างนี้แล้วเราก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าคนไข้ที่เราเจอเป็นโรคไหนใช่ไหมงั้นเราก็ลองมาดูว่าเราจะ approach คนไข้กลุ่มนี้ยังไงนะคะ พอตั้งต้นว่าคนไข้มีhypokalemia เรามาถึงจุดที่คิดว่าน่าจะเป็น loss work up ไปแล้วน่าจะเป็น renal K loss แน่เลยนะคะ มีดีmechanism ดังนี้แล้วเราใช้อะไรในการแยกดีนะ หลักในการแยกมีเท่านี้เอง ดู acid base นะ ดู blood pressure นะคะ ดู urine chloride เนาะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยๆไล่กันไปนะคะ Blood pressure ก็คือการถ้าคนไข้มี high blood pressure เนี่ยแปลว่าเขามี salt water retention นะคะอวัยวะเดียวในร่างกายที่ทำให้คนไข้มี hypo K metabolic alkalosis ร่วมกับ hypertension ได้มีที่เดียวคือ principal cell เนาะงั้นถ้าเมื่อไหร่เจอคนไข้ renal K loss มี met alkalo BP สูง คิดไว้ก่อนเลยว่า principal cell ต้องทำงานเยอะแน่ๆ แต่ว่าเยอะจากอะไรเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ urine chloride เราใช้ยังไงนะ ในคนไข้ที่มี metabolic alkalosis เนี่ยเราจะใช้ urine chloride เพื่อดู effective circulatory volume เนาะเพราะว่าเราใช้ urine sodium ไม่ได้ ไบคาร์บอเนตเนี่ยเป็นประจุลบ พออยู่ในปัสสาวะประจุลบจะดึงประจุบวก เพราะฉะนั้น urine sodium ก็จะถูกดึงออกมาในปัสสาวะมาก แม้ว่าคนไข้จะแห้งก็ตาม งั้นเราก็จะเลื่อนมาใช้ urine chloride ในการดู effective circulatory volume แทนเนาะหลักการมีเท่านี้นะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆไปไล่ดูกันนะคะ โอเค ในคนไข้ที่เป็น renal K loss นะคะ พอเราเจาะ lab work up แล้ว โอ้โห เป็น renal K loss แน่เลย อันดับแรกแนะนำให้ดูอันนี้ก่อนว่าเป็น acidosis หรือ alkalosis นะคะ ถ้าเป็น acidosis ก็จับโรคที่เป็น acidosis แล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันว่าเป็นอะไร เช่นเป็น RTA ไหม มี DKA หรือเปล่าใช่ไหมคะ ได้ amphotericin อยู่ไหม อันนี้เป็นอันที่เราควรจะต้องมองหาต่อไปเนาะ แต่ถ้าเป็น alkalosis สิ่งที่แนะนำให้ดูต่อก็คือการดู blood pressure นะคะ ในกลุ่มที่ low blood pressure ก่อนนะ กลุ่มที่ low blood pressure เนี่ย กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เกิดจากสาเหตุที่ทำให้คนไข้แห้งนะคะ เขามี renal K loss มี alkalosis เขาน่าจะแห้ง ถูกไหมพอเขาแห้งเนี่ย ตอนการดู urine chloride เขาน่าจะต่ำเนาะเขาน่าจะต่ำถูกไหมมี hypo K metabolic alkalosis BP ก็น้อย effective circulatory volume ก็น่าจะน้อย urine chloride ก็ควรจะน้อยใช่ไหมคะ งั้นถ้า urine chloride น้อยจริงๆ ส่งมาน้อยกว่า 20 ก็ไปหาโรคที่ทำให้เกิดความแห้งนั้น เช่น vomiting ถูกไหมแต่เราเกิดส่งมาแล้ว เฮ้ย urine chloride ไม่น้อยอย่างที่คิด เป็น hypo K renal K loss นะ metabolic alkalosis ด้วยนะ BP ก็น้อยไม่น่ามี salt water retention แต่ส่งมา urine chloride ดันเยอะแปลว่าอะไร แปลว่าไตเก็บไม่ได้ โรคอะไรที่ไตเก็บไม่ได้ ก็คือโรคที่ channel ถูกรบกวนใช่ไหมคะ เช่น การได้Lasix thiazide ใช่ไหมเป็น Bartter Gitelman พวกนี้มัน block sodium chloride channel block sodium potassium to chloride urine chloride จะน้อยได้ยังไงถูกไหม เราแยก 2 กลุ่มนี้ออกจากกันด้วยการดูurine calcium นะคะ วันนี้ไม่มีเวลาลงรายละเอียดว่าทำไมโรคไหน urine calcium เยอะน้อยนะคะ สนใจติดตามก็อ่านหนังสือก็ได้นะ โอเค ทีนี้เกิดคนไข้เป็น renal K loss มี metabolic alkalosis แล้วก็ BP สูง เมื่อกี้พี่บอกว่าที่เดียวในร่างกายที่ทำให้คนไข้มี hypo K metabolic alkalosis hypertension ได้คือ principal cell ถูกไหม เพราะฉะนั้นที่เนี่ย principal cell ต้องผิดปกติแน่ ต้องทำงานเยอะแน่ คำถามคือทำงานเยอะจากอะไร จาก aldosterone ไหม หรือว่าไม่ใช่เนาะ เราก็ดู plasma aldosterone concentration หรือ PAC นะคะ งั้นเราส่งเลือดมา ถ้าเกิดว่า PAC มากกว่าเท่ากับ 15 แปลว่าการที่ principal cell ทำงานเยอะเนี่ยเกิดจาก aldosterone แต่ถ้าน้อยกว่า 15 ก็แปลว่าเป็นตัวอื่นน่ะที่ทำให้ principal cell ทำงานเยอะเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังใช่ไหมเช่น Liddle AME Licorice Cushing ก็ว่ากันไป เดี๋ยวค่อยไปหาอีกทีว่าเขาเป็นอะไรนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นกลุ่มที่ความดันสูงจาก aldosterone นะเราก็ค่อยมาคิดต่อว่า aldosterone เขาหลั่งจากไหน aldosterone หลั่งจาก adrenal gland เองหรือเปล่า หรือว่าหลั่งมาจาก renin ถูกไหม step ถัดไปที่เราดูก็คือดู PAC PAR ratio นะ PAR ก็คือ plasma renin activity นะคะ ถ้า aldosterone สร้างเองหลั่งเองไม่สนใจ renin PAC PAR ratio ก็ต้องสูงถูกไหมเพราะว่า PAC สูงแต่ว่า PAR ต่ำอันนี้ก็ไปหาว่าถ้าเกิด PAC PAR ratio เกิน 20 โรคก็น่าจะเป็น primary hyperaldosteronism หรือ GRA แต่ถ้าเกิด PAC PAR ratio ต่ำน้อยกว่า 10 ก็แปลว่าจุดตั้งต้นมันเริ่มที่ renin ใช่ไหมก็ไปหาโรคที่ renin สูง เช่น renal artery stenosis มี renin producing tumor หรือเปล่านะคะ แต่ถ้าตั้งต้นเราคิดว่าคนไข้เป็น loss นะ แต่ว่าไม่ใช่ renal K loss นะ เราก็มาดูสาเหตุ work up มา urine sodium น้อยเลยไอ้ urine potassium น้อยเลย ก็มาดู acidosis alkalosis อีกทีหนึ่งใช่ไหมถ้าเกิดว่าเป็น acidosis ก็เช่น diarrhea มี GI loss จากอย่างอื่น มี fistula มี drainage นะคะ ถ้าเป็น alkalosis ก็มองหาสาเหตุอื่นๆ เช่นเป็นภาวะ remote vomiting diuretic หรือว่าคนไข้มี laxative abuse นะคะ อันนี้เป็น flow คร่าวๆในการ approach นะ แต่ว่าในชีวิตจริงคงมีรายละเอียดมากกว่านั้น ก็เดี๋ยวอยากให้น้องๆได้ลองเอาไปใช้ดู แล้วก็ลองเก็บ work up ในคนไข้ดูเวลาเราเจอนะคะ โอเค ทีนี้สุดท้ายอยากพูด treatment นิดนึง พอคนไข้ hypokalemia ปุ๊บเรามี option อะไรบ้างนะ เวลาเราจะ treat คนไข้เราก็ต้องดูว่าเราเลือกอะไรนะ เรามี route ไหนบ้าง เรามี oral form กับ intravenous form ใช่ไหมเรามี intravenous เราก็เลือกได้ว่าจะให้เป็นทาง central line หรือ peripheral line ใช่ไหมคะ โดสจะให้เยอะน้อยขนาดไหน rate ในการแก้ K จะเร็วช้าขนาดไหน อันนี้คือสิ่งที่เราต้องคิดที่เราจะดีไซน์ให้คนไข้เนาะ ทีนี้เรา concern อะไรบ้าง อ่ะเราอะไรบ้างที่เป็นปัจจัยหนึ่งคือ severity ถ้าเกิดคนไข้มี severe symptomatic hypo K เช่นมี arrhythmia นะมี respiratory muscle weakness เลเวลต่ำมากเลยน้อยกว่า 2 เราต้องรีบแก้ถูกไหมเราต้องรีบเข้าไป stabilize ทันที งั้นเราจะแนะนำให้ IV form ในคนไข้กลุ่มนี้นะคะ ขณะที่คนไข้ที่ไม่มีอาการดังกล่าว ส่วนตัวแนะนำให้ให้ oral form ไปก่อนนะคะ ค่อยๆดูนะ อันดับที่ 2 ให้ลองคิดว่าคนนี้ K ต่ำจาก shift หรือว่า loss อันนี้มีผลในการแก้อย่างมากนะคะ ถ้าคนไข้ shift K shift เนี่ยแปลว่าทั้งตัวเขาเนี่ย K ไม่ต่ำมากเนาะ แต่ว่ามัน shift เข้าไปอยู่ในเซลล์หมด งั้นวันดีคืนดีมันก็ shift ออกมา งั้นถ้าเกิดเราแก้โถมเข้าไปมากๆ คนไข้อาจจะมี rebound hyperkalemia ได้ งั้นถ้าเกิดคนไข้โดย clinical สงสัยว่าน่าจะเป็น K shift ให้แก้ช้าหน่อยนะคะ อาจจะลองแก้ oral ถ้าเกิดว่าไม่มี symptom ที่ severe แล้วก็รอดูนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเกิดคนไข้เป็น K loss นะ loss เยอะๆเนี่ย จริงๆ K หล่นไปเหลือ 3 2.5 เนี่ยเขาหายไปเป็น 100 MEQ ละนะ พวกนี้ก็จะต้องแก้เยอะนิดนึงนะคะ สุดท้ายว่าคนไข้มี ongoing loss หรือเปล่า ถ้าเขาเป็นกลุ่ม loss ตอนที่เราเจาะเลือดตอนนี้เขาอาจจะ K 3.0 หลังจากนั้นเขาถ่ายชั่วโมงละลิตรเนาะ เรารู้ว่าถ่ายเนี่ยก็เสีย K ไปใช่ไหมถ่ายชั่วโมงละลิตรหนึ่งอย่างเงี้ย ผ่านไปอีก 3 ชั่วโมง K ก็หล่นไปอีกใช่ไหมคะ อย่างนั้นเราก็อาจจะต้องแก้เผื่อไว้นิดนึง ถ้าเราคิดว่าคนไข้เขายังมี ongoing loss อยู่เนาะ อ่ะอันนี้เก็บไว้ให้เด็กๆใช้ว่า peripheral vein เราควรจะให้ K แบบไหนนะคะ maximum concentration ส่วนแนะนำไม่เกิน 60 MEQ ต่อ 1 ลิตรนะคะ rate ก็ไม่เกิน 10 MEQ per hour ผสมยังไงก็แล้วแต่เราพิจารณาจะ 40-60 MEQ ใน 1 ลิตร ให้ rate ก็ 60-150 MEQ ถ้าเราพิจารณาแล้วแต่ condition ที่เราต้องการนะคะ Central vein ล่ะ maximum ก็อยู่ที่ไม่เกิน 20 MEQ ใน 100 นะคะ rate ก็น้อยกว่า 20 MEQ per hour นึกไม่ออกจำไม่ได้ก็อยากแก้เร็วทาง Central Line ก็ให้ KCl 20 MEQ ใน saline 100 drip ใน 1 ชั่วโมงจบนะคะ แล้ว follow up ดูนะ นอกจากนั้นที่เหลือก็คือถ้าเกิดว่าให้แก้ K เร็วนะให้มากกว่า 10 MEQ per hour อย่าลืม monitor EKG นะคะ เมื่อไหร่จะแก้ K เมื่อไหร่จะให้อินซูลินต้อง correct K ก่อนนะ เรารู้ว่าอินซูลินทำให้ K shift เข้าเซลล์นะคะ อย่าลืมแก้ K ก่อนนะ ถ้าคนไข้มี hypo K ด้วย มี hypocal ด้วย อย่าลืมแก้ hypo K ก่อนนะคะ การที่เรา raise แคลเซียมขึ้นมาจะทำให้symptom ของ hypo K ชัดขึ้นเนาะเหมือนเวลาเรา treat hypercal อะ hyper K อะเราก็ให้แคลเซียมใช่ปะลักษณะเดียวกัน งั้นอย่าลืมแก้ K ก่อนนะคะ เมื่อไหร่เจอ resistant hypokalemia แก้ K ไม่ขึ้นสักทีอย่าลืมเช็ค mag เนาะเช็ค mag correct mag อาจจะทำให้แก้ K ง่ายขึ้นนะคะ สุดท้าย key สำคัญที่สุดในการ treat แคลเซียมก็คือ close monitoring แล้วก็ serial K อยู่เสมอนะคะ จะเป็น key ที่ทำให้เราสามารถรักษาคนไข้ได้โดยที่ไม่มี complication นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ